โจเออนักเรียนคงจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ โจทย์ตรงนี้ให้นักเรียนลองทำดูเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนลองใช้โวลต์มิเตอร์วัดความต่างศักย์ของไฟฉายที่ นักเรียนใช้ในการทดลองว่ามีความต่างศักย์ระหว่างขั้วบวกและขั้วลบเท่าไหร่ ค่าความต่างศักย์ที่อ่านได้บอกอะไรบ้างแก่เราบ้างนะครับ ออขอภาพจาก Document Station ให้นักเรียนวาดลงไปเลยนะครับนักเรียนวาด วาดภาพ Document Station นะ เดี๋ยวนักเรียนต้องนักเรียนต้องคอยบันทึกนะครับ เอ่อนักเรียนจะต้องบันทึกว่า หนึ่งก้อนเนี่ยนะนักเรียนจะต้องใช้ได้ได้อะไรบ้างนะ ตารางนะครับตาราง บันทึกนะ นักเรียนต้องบันทึกครับ ต้องเซ็นไหม ต้องเซ็นตรงไหน ตรงสัญลักษณ์เนี่ยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็ มาดูนะครับนะมาดู ครูก็ต่อให้เธอเห็นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงนะครับอ่า ชัดไหม กล้อง หนึ่งสองอ่าโอ้โห เออขอภาพเออยังไงดีเอาเอาเอาอย่างนี้ บนนี้ดีไหมครับ แหมมันก็โด่งไปเนาะ เห็นไม่ชัดใช่ไหม ชัดไหม อ่า อ่า เห็นภาพยังไงดีอย่างนี้ อืม อ่ากำลังสวยเลยนะครับ นึกมืดไปไหม อันนี้เราใช้ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะนักเรียนครับ แม่มันบังไปนิดนึงนะ ใช้ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน ที่โวลต์มิเตอร์ครับโคสที่ตรงโวลต์มิเตอร์ความสว่าง แต่เมื่อสักครู่นี้นักเรียนจะเห็นว่าตอนที่เราต่อแบบ วัดวัดใช้แอมมิเตอร์นั้นเราต่อคนละแบบกันนะเห็นว่าความสว่างของหลอดไฟนี่อันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ โคสที่เครื่องวัดโวลต์มิเตอร์ครับ เห็นว่าเราได้ค่าเท่าไหร่ บันทึกครับนักเรียนครับได้ หนึ่งจุดห้า เห็นไหมครับ ขีดหนึ่งไหม เราตอนนี้เราใช้ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนครับนักเรียนครับ หนึ่งก้อนเราวัดโวลต์มิเตอร์ได้ หนึ่งจุดห้า นะฮะ หนึ่งจุดห้า เกือบสองใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูก็จะเปลี่ยนเป็น สองก้อนนะครับนักเรียนครับนะเราวัด เป็น กลับมาได้เลยครับกลับมาได้เลย ขอภาพ เห็นไหมครับความสว่างก็เป็นไงขึ้นมากขึ้นไหมฮะ เรียนก็ต้องฟ้าความสว่างมากขึ้นไหมนะครับ นี่สองก้อนเลยนะครับเราเพิ่มเป็นสองก้อนแล้วนะครับ ความสว่างของดวงเทียนก็มากขึ้นหรือไม่ ไปที่เราไปดูที่ เครื่องวัดโวลต์มิเตอร์สิครับว่าเท่าไหร่ สองก้อนเราก็จะได้ เลขอะไรเลยโอ้เกินมาเลขสามครึ่งเลยนะ นะครับ เนี่ยต่ำกว่าเยอะเลยนะ สามครึ่งนะครับมาเกือบสามครึ่งเลยนะสองก้อนนะครับ ต่อไปครูก็จะเปลี่ยนเป็น สามก้อนนะครับถ้าใช้สามก้อนความสว่างเป็นไงครับ ความสว่างมากขึ้นอีกนะฮะ ความสว่างก็มากขึ้นอีกนักเรียนก็บันทึกไปด้วยนะครับบันทึกไปด้วย อย่าลืมบันทึกผลนะครับจะเห็นว่า หนึ่งก้อนนี่ หนึ่งจุดสาม สองก้อนนี่ สามจุดห้า เพราะสิกล้องมันเอียงเอียงนี่นะใช่ไหมกล้องตรงๆได้ไหม สามก้อนนะครับ สี่จุดห้า กว่าๆนะครับและสุดท้ายนะครับสุดท้ายเราก็จะใช้หก สี่ก้อนทั้งหมดสี่ก้อน ความสว่างก็เป็นไงครับโอ้โหเต็มที่เลยนะฮะ ความสว่างได้ มากที่สุดเลยแล้วก็เครื่องวัดโวลต์มิเตอร์ ก็จะได้เท่ากับ หกโวลต์พอดีเลย นะ หากใช้หนึ่งก้อนมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับสองก้อนกับสามก้อนเอ่อสามโวลต์ สี่ก้อนก็ สี่จุดห้า โวลต์หกเอ่อสี่ก้อนก็หกโวลต์พอดีนะฮะ อันนี้เราสี่ก้อนปุ๊บความสว่างขอภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอภาพรวม เราเห็นว่าโวลต์มิเตอร์เนี่ยเราต่อแบบโวลต์มิเตอร์เนี่ย ความสว่างมันแตกต่างกับต่อแบบแอมมิเตอร์ไหมครับนี่คือข้อแตกต่าง ของแอมมิเตอร์แล้วก็โวลต์มิเตอร์นะครับ ขอภาพไฟขอภาพหลอดไฟนะครับ จะเห็นว่าเราเห็นว่าภาพเห็นทั้งโวลต์มิเตอร์แล้วก็ความสว่างอ่าพอให้เห็นทั้งแบบให้เห็นภาพโวลต์มิเตอร์กับหลอดไฟครับ ขยายขึ้นอ่านั่นแหละเห็นไหมครับความสว่างเนี่ยสว่างมากเลยสุดๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต่อกับแอมมิเตอร์แล้วปรากฏว่าความสว่างนี้ไม่มีเลยนะความสว่างไม่มีเลย ปรากฏว่าทำไมถึงไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปนะในเรื่องเรื่องต่อไปว่าเกี่ยวเรื่องความเอ่อนอกจากกระแสกระแสฟ้าความต่างศักย์แล้วยังมีกระแสฟ้าความต้านทานด้วยนะครับ อันนี้นักเรียนจะต้องเอ่อ ที่เราผ่านมาเนี่ยเราต่อ เครื่องวัดกระแสไฟฟ้ากับ แอมมิเตอร์แล้วปรากฏว่าหลอดไฟเนี่ยนะ มันไม่ติดแต่เข็มเข็มของเครื่องวัดเนี่ยมันมันบ่งชี้ว่าหนึ่ง เอ่อหนึ่งก้อนกับหนึ่งช่องสองก้อนสองช่องสามก้อนสามช่องสี่ก้อนกับสี่ช่องกระแสกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันมันมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่หลอดไฟไม่ติดส่วน การเมื่อเราต่อแบบโวลต์มิเตอร์นี่นะครับ ซึ่งต่อแบบคนละแบบกัน นะครับปรากฏว่าเราก็จะได้ความสว่างของหลอดไฟนั้นมากทีเดียวนะครับแล้วก็ โวลต์มิเตอร์เครื่องวัดเขาบอกไปถึงหกโวลต์นะครับอันนี้คือกิจกรรมของลองทำดูนะครับลองทำดู ก็เราก็มาดู PowerPoint นะฮะ ถ่านไฟฉายที่เราซื้อใหม่ๆเนี่ยนะครับเราก็จะได้ค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะฮะ แต่ถ้าเกิดใช้แล้วนี่ก็จะไม่ถึง หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ทำให้เราทราบว่าถ่านไฟฉายนั้นใช้งานแล้วได้หรือยัง แต่ ถ่านไฟฉายที่ครูนำมาทดลองเนี่ย มันเพิ่งใช้ไม่เพิ่งมาใหม่เลยนะเอามาใช้สองสามครั้งเองนะครับ ถ่านไฟฉายที่ซื้อมาใหม่ๆจะวัดได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะฮะก็เราสักครู่เราเห็นว่า เมื่อสักครู่นี้นักเรียนเห็นว่าตัวเลขที่เราวัดความต่างศักย์เนี่ยนะครับ ของโวลต์มิเตอร์เราวัดได้ถึงหกนะซึ่งแต่ละก้อนนั้นเราก็มีค่า หนึ่งจุดห้า โวลต์ใช่ไหมสี่ก้อนก็หกพอดีนะครับนี่คือการวัดความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้า หนึ่งก้อนก็มากความต่างศักย์ก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ